ขบวนรถเร็วที่ 171171 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสุไหงโกลก สุไหงโกลกหรือขบวนรถ ถูกแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังจะนำขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 ฝั่ง สนามครับ ไม่ใช่ชานหนึ่งฝั่งตลาดนะฮะฝั่งสนามนะครับ ดูเหมือนจะเป็นฮิตาชินะฮะ หรือพี่ฮิหรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น อย่าบอกนะว่า 4514 อาจจะเป็นไปได้นะครับ 4514 เดี๋ยวต้องดูให้ชัดเจนก่อนนะฮะเอาปาดไปหนึ่งครับ ปาดไปสองฮะ อย่าสรรหาทำกันนะฮะ เพราะเดี๋ยวจะได้เป็นข่าวเหมือนที่วัดช้างให้ เอ๊ะไม่ใช่วัดช้างให้ขออภัยวัดควนมีดนะฮะ มาแล้วครับขบวนรถเร็ว 171 วันนี้โอ้โหนี่จะเป็นครั้งแรกนะฮะ ถ้าเจอ 4514 นี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่แอดได้เห็นเจ้าตัว ทำขบวนนะฮะ ใช่ครับ สีนี้เป็นใครที่ไหนไม่ได้นะฮะ มีอยู่ไม่กี่คันนะครับที่เป็นสีนี้ ว่าขออภัยไม่ใช่ 4515 ครับโอ้โห หรือว่าจะได้เจอ 4514 นะฮะโอ้โหบพห1025ครับปชส1258ครับปสส34ครับปชส1298ครับปชส1098ครับปชส1092ครับปชส เร็วมากนะฮะ โห
Attention please, welcome to Sungai Golok Station.
วันนี้พ่วง
Please check your belongings before leaving the train.
ชั้น 3 มา2 คันนะฮะ
The State Railway of Thailand appreciate for choosing our services and look forward to serving you again.
โอ้โหชั้น3หลาย คันมากนะฮะ
Thank you.
โอ้โห 4515 นะครับรับหน้าที่ทำ171ในวันนี้นะฮะ ว่าเปิดไซเรนด้วยนะครับ โอ้โห เปิดไซเรนวิบวับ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 เลยนะฮะโอ้โห นี่เพิ่งจะเห็นครั้งแรกนะครับที่ลูกรักแอดมินเปิดไซเรนนะฮะโอ้โห นอกจาก4515มีใครเปิดไซเรนได้มากกว่านี้อีกไหมนะฮะ มีเพียง4514นะครับที่เปิดไซเรนได้ ส่วนบางคันไม่ค่อยเปิดไซเรนนะครับไม่รู้ทำไมนะฮะ โหวันนี้พ่วงมายาวเหยียดเลยนะฮะ ล้นชานก็ว่าได้นะฮะ รู้สึกเหมือนจะ ป้ายสวยงามขึ้นนะฮะ ว่าป้ายยังใหม่ สวยนะครับ บนทป1072ครับ ท้ายดีครับ ปิดท้ายด้วยบนทป1003ครับโอ้โห แดวูอ้วนกับแดวูผอมนะฮะโอ้โหสวยงาม อารามแท้ซึ่งตอนนี้37ออกจาก สุไหงปาดีมาแล้วนะฮะ โอ้โหทำเวลากันมาติดๆเลยนะครับ ถอด เย้ยถอดไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยน